ไลฟ์แล้วไม่ปัง เพราะคุณยังไม่ทำสิ่งนี้ หลายๆคนออกมาไลฟ์ออกมาพูดหน้ากล้องแล้วนะคะ ออกมาทำคลิปแล้ว แต่ว่าคุณลืมสิ่งหนึ่งไปค่ะ คุณไม่ได้ใช้ไมค์หรือเปล่า ไมค์จะช่วยให้เสียงคุณอะเข้าตรงไปถึงคลิปของคุณถึงโทรศัพท์ของคุณให้เสียงมันชัดเจนขึ้น เพราะคนที่เขาเข้ามาฟังคุณนะคะ ถ้าเกิดเขาฟังแล้วเขาไม่ค่อยได้ยินหรือว่าไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะว่าเมื่อก่อนโค้ชเคยทำคือไม่ได้ใช้ไมค์เสียงมันก้องนะคะ เวลาเราอัดคลิปหรือทำอะไรก็ตามเสียงมันจะก้องเหมือนเราอยู่ในห้องอะไรสักอย่างแล้วเสียงมันจะไม่ค่อยดี หรือว่าเวลาไลฟ์ก็ตามถ้าไม่ได้ใช้ไมค์เสียงมันจะไม่ชัดเจน มันจะไม่ส่งตรงออกไปอะค่ะ คือคนที่เขาเข้ามาฟังเราอะเขาอยากฟังอะไรที่มันชัดเจนภาพชัดเสียงชัด ถ้าภาพชัดเสียงชัด ทุกคนก็อยากฟังแล้วอยากฟังอยู่ตลอดตลอดฟังต่อเนื่องถูกไหมคะ เพราะว่าทั้งคลิปและไลฟ์จะต้องเสียงชัดเจน ถ้าคุณใช้ไมค์แนะนำให้ทุกคนใช้ไมค์นะคะ มันสามารถต่อเข้ากับโทรศัพท์ได้เลย ถ้าคุณใช้โทรศัพท์ หรือจะใช้อะไรก็ตามในการไลฟ์ ใช้กล้องหรือว่าอะไรก็ตาม แต่ว่าขอให้คุณใช้ไมค์ในการเชื่อมต่อเพื่อส่งเสียงให้ชัดเจนเข้าไปในคลิปหรือไลฟ์ของคุณนะคะ แล้วไลฟ์นั้นคลิปนั้นก็จะปังมากๆ จะมีคนสนใจฟังค่ะ เพราะว่ามันชัดเจน ภาพชัดเสียงชัด มันได้เปรียบอยู่แล้ว ใครๆก็อยากดู ใครๆก็อยากฟังค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ใครที่ถูกใจก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้โค้ชด้วยนะคะ โค้ชจะมีความรู้ดีๆมาส่งต่อให้เพื่อนๆอีกค่ะ